สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok ครับวันนี้มานำเสนอเรื่องของ ภาษาเซียนวันละคำครับผมภาษาเซียนวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า มองแพ้ต้องแพ้ มองแพ้ต้องแพ้เป็นคำพูดที่ใช้กับคนที่มีประสบการณ์นะครับส่วนใหญ่จะออกจากปากคนที่มีประสบการณ์ในการมองไก่ ในการเห็นไก่มาค่อนข้างเยอะ จะใช้ในกรณีที่ไก่เบียดเบียดกันนะครับไก่เบียดเบียดกันหรือว่าไก่มองว่า จะแพ้หรือไม่แพ้จะได้หรือว่าจะเลิกส่วนใหญ่จะเล่นกันแผลได้เลิก หรือว่าแผลเบียดเบียดกันครับมองแพ้ต้องแพ้คนที่พูดจะมีประสบการณ์ครับ <coughs> จะเป็นคำพูดของคนที่มีประสบการณ์การมองไก่ การผ่านไก่ เป็นคำพูดของพวกเซียนเดินสายที่มีวิชาอาคมแก่กล้าที่เดินสายเล่นไก่ได้เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับสามารถหารายได้ได้จากการเล่นไก่ครับผม มองแพ้ต้องแพ้ดูจากอะไร มองแพ้ต้องแพ้ดูจาก1กิริยาของไก่ครับอาการของไก่เวลาที่มันโดนแข้ง ลักษณะที่มันออกอาการว่ามันสู้ไหมมันลดไหมไก่แววตามันเป็นยังไงครับ แววตามันลดทำกิริยายอม หรือว่าด้วยหน้าเสือส่วนหนึ่งครับ ด้วยแผลประกอบ ว่าแผลมากแผลน้อยโดนแผลขนาดนี้ทนไหวไหมอันข้างหน้าจะรอดหรือจะอยู่ครับ คนส่วนใหญ่ที่มีประสบการณ์เขา คำว่ามองแพ้ต้องแพ้นี่มันเป็นคำพูดที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือ ถ้าเรามองว่ามันแพ้ แล้วมันไม่แพ้นี่มันดูหมูเลยนะครับแต่ถ้ามองแพ้แล้วมันแพ้มันก็ดู น่ากลัวครับ ภาษาเซียนไก่วันละคำก็วันนี้เสนอคำว่ามองแพ้ต้องแพ้ครับ ครับผม ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับอยากจะทราบคำไหนอยากจะรู้คำไหนเดี๋ยวจะเอามานำเสนอให้อีกทีนึงนะครับผมขอบคุณมากครับ